สวัสดีครับ สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ เราโดนมาอย่างหนัก เขาเรียกว่าโดนมาอย่างแรงจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ไม่รู้ไปทำอะไรเขาไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือยังไง ครับ ดวงชะตาของท่านถึงโดนจัดหนักจัดเต็มครับผมแต่บอกได้เลยว่าต่อให้จัดหนักถูกแกล้งหนักขนาดไหน ก็เอาดวงชะตาท่านไม่อยู่ ดวงชะตาสายลายมือกากบาทเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินกระดูกท่านหนาอย่างนี้ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาครับผมเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับอะไรก็ทำอะไรท่านไม่ได้ ในโชคชะตาของท่านเรามาดูดวงกันก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมอซันก่อนนะจ๊ะ ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเป็นยังไงเอาในปี 2518 ก็บอกได้เลยว่าเทวดายังฉุดไม่อยู่ นะผมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเทวดาฉุดท่านไม่อยู่ท่านเชื่อหรือเปล่า เอาท่านบอกว่าข้าพเจ้าไม่เชื่อ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันหมอซันก็ไม่รู้จะทำยังไงให้เชื่อแต่ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในโชคชะตาบอกได้เลยว่ามันแข็งโป๊กแข็งด้วยอะไรครับแข็งด้วยอาถรรพ์ แข็งด้วยคาถาแข็งด้วยเวทมนต์ครับท่านฝึกฝนทุกวันสวดทุกวันเนี่ยสู้กันทุกวันเนี่ยส่งกันไปส่งกันมาเนี่ยตูมตามตูมตามเนี่ยเชื่อหรือไม่ ครับผมบางคนอาจจะบอกหมอซันพูดอะไรนะไอโซเชียลไอไม่ใช่ครับผมหนังไซไฟเปล่า ครับสู้กันตูมตามตูมตามมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่คือสายลายมือกากบาทนะครับเพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทเทวดาตามติดนะครับส่งมอบกันส่งสู้กันตลอดเวลามันเป็นอย่างนี้มันเป็นโชคชะตาที่เส้นวิ่งมามันจบเขาเรียกว่าเทพสู้กับเทพท่านเคยเจอแล้วไหมก็ผีสู้กับเทพมันสู้ไม่ได้ครับผมก็ในเมื่อสายลายมือกากบาทมันก็เทพอะเทพแข็งหนักตึงครับผมในเมื่อโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งขอเปิดไพ่นิดนึงตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเทพสู้กับเทพก็เข้ามาสิครับ ผมกลัวหรือเปล่าล่ะครับ <laughs> แต่อย่าไปท้ามาก นะผมมันน่ากลัวเหมือนกัน <laughs> แต่ท้ามากแต่ว่าน่ากลัวจริงมันก็ต้อง ไปตั้งนานแล้วดิก็มันยังก็ไม่เป็นไรนี่ใช่ไหมผมก็แปลว่าดวงชะตาของท่านแข็งพอตัวครับครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษาครอบลงมาเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยเทวดาก็ฉุดไม่อยู่ แล้วผมขอทำนายว่าปี 2518 ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดสุขสมสมหวังดังใจหมายรวยรวยรวย แล้วใครบางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์มันจะรวยได้ไงเศรษฐกิจมันไม่ดี ท่าน หมอท่านบอกเลยนะเศรษฐกิจไม่เกี่ยว ครับเศรษฐกิจมันก็นะเป็นส่วนรวมโดยมากแต่สำหรับสายลายมือกากบาทเพียงแค่ใครบางคนหยุดกดทับดวงชะตาท่านเปิดทันที นะผมท่านเคยเจอไหมล่ะโอกาสทองมันเข้ามาในโชคชะตาครับผมโชคชะตาเส้นวิ่งมาจบเขาเรียกว่าเป็นคนที่พลิกเปลี่ยนสถานการณ์ได้เก่งมาก นี่คือดวงชะตาของคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ท่านโดนกดทับมานานนมปีเนี่ยท่านเปิดได้แล้วหรือยังพออาจารย์ไหนบอกว่าผมจะรวย50กว่าแล้วอาจารย์ยังไม่รวยก็คุณยังเปิดไม่ได้คุณก็เปิดให้ได้สิครับ เปิดให้ได้ก็คือสิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่ามีดดาบล้อมรอบในตำราระบุเอาไว้มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวนะมันโดนบางอย่างอะไรบางอย่างมีดกรีดตรงกลางหัวใจจนท้อแต่ถ้าท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยเพราะฉะนั้นท่านต้องสังเกตในโชคชะตาและรับฟังดวงชะตาเอาไปปรับใช้ ครับท่านต้องไปปรับใช้ไม่ใช่ฟังสนุกสนานไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็พูดไปเรื่อยพูดให้มันเกิดเรื่องราวนะครับผมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันบังเกิดท่านเอาไปปรับใช้สินะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านต้องเข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านจะตกตำแหน่งบุญ นะครับผมตกตำแหน่งบุญนะครับตำแหน่งบุญเป็นยังไงครับท่านจะรู้สึกแช่มชื่นเกิดความราบรื่นรู้สึกว่าไม่อยากจะไปเป็นศัตรูกับใครรู้สึกว่าไม่อยากจะเป็นไปสนใจกับคนประเภทพวกนั้นที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่านไม่อยากจะสนใจที่ใครบางคนพยายามกลั่นแกล้งส่งสิ่งต่างๆเข้ามาสวดคาถาหรือว่าจะทำอะไรให้ท่านตกต่ำเบี้ยดินพลังด้านมืดนะไม่ใช่ด้านบวกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็นแต่จะแกล้งยังไงมันก็เอาท่านไม่อยู่ มันกดไม่ลงมันกระดูกใหญ่สายและมือกระบาดมันกระดูกใหญ่ครับก็บอกแล้วไงครับเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าลงมาจุติ นะครับ เทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าลงมาแล้วครับผมหนีจากสวรรค์ลงมาครับผมจุตินะครับผมในโชคชะตาเทวดากลัวอะไรที่สุดรู้ไหม กลัวไปเกิดในนรก นะครับผมเพราะฉะนั้นสายลายมือกระบาดเทวดาลงมาเกิดบนโลกมนุษย์คือเทวดาผู้มีบุญ นะครับผมเทวดาบุญยังไม่หมด นะพอเข้าใจความหมายหมอซันนะเพราะฉะนั้นเทวดาบุญยังไม่หมดท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ก็ทำอะไรท่านไม่ได้หรอกมันให้มันทำต่อไป ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาจะกลัวอะไรท่านก็ต้องเบิกบานเกิดความแจ่มชื่นแล้วมันจะรู้สึกความฮึกเหิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาและจะยิ่งแข็งแกร่งกว่าเดิม ครับผมทีนี้จะไม่รู้สึกไม่สัมผัสอะไรเลยใครอะไรมาพลังอะไรมาปุ๊บ เท่านี้เองเหรอ ไม่รู้สึกเลย แค่นี้เองเหรอกดทับแค่นี้เองเหรอไม่รู้สึกเลยคันคันตามเนื้อตามตัวโอ้ยคันคันคัน แค่นี้เหรอหายเสกปุ๊บหาย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาทมันมีของเก่านั่นเอง แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ยังไงเราต้องทำนายอย่างนี้ไว้ก่อนโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาของท่านท่านค่อยๆประดิษฐ์ประดอยท่านลงมาสร้างบารมีอย่าบอกว่าเมื่อไหร่หนูยังไม่มีข้าวจะกินเลย ไม่มีข้าวจะกินก็สร้างบารมีได้ นะครับไม่มีข้าวจะกินก็สร้างบารมีได้แล้วก็กินเผือกกินมันแทนก็ได้ต้มเอาบารมีอยู่ที่ไหนคำว่าพอนั่นเอง แล้วเราพอแล้ว เราไม่เห็นต้องอยากได้เบนซ์เลยอยากได้เฟอร์รารี่เลย อยากได้บ้านคฤหาสน์มีลิฟต์แก้วขึ้นลง <laughs> แล้วผมมีคนใช้ใส่ชุดบิกินี่เดินมา <laughs> แล้วกิเลสแต่ละคนไม่เหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นกิเลสหมอซันอาจจะต้องคนใช้ต้องใส่ชุดบิกินี่เดินมา <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเราเล่นครับแต่หมอซันพูดให้มันสนุกสนุกนะครับอย่าไปซีเรียสกับเรื่องพวกนี้ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับบอกได้เลยว่ามันทำอะไรท่านไม่ได้หรอก เพียงแค่ท่านตั้งมั่นในพระพุทธธรรมพระสงฆ์กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะเป็นคนดีนะท่านเทวดาเทวดาก็จะเข้าข้างท่านครับในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งที่ดีท่านควรที่จะต้องริเริ่มต้นในปีนี้ ค่อยๆริเริ่มต้นไม่ใช่ค่อยๆเริ่มสวดคาถาสะท้อนกลับไม่ใช่ นะครับผมให้ท่านค่อยๆริเริ่มต้นทำบุญกุศลวาสนาเริ่มฉันจะเริ่มเป็นคนดีแล้วนะฉันอยู่ในศีลนะ1ไม่ฆ่าสัตว์2ไม่ลักทรัพย์3ไม่มีกิ๊ก4ไม่พูดปด5ไม่ดื่มเหล้าฉันจะเริ่มแล้วเอาให้มันเต็มอ่ะไม่งั้นไม่เป็นมนุษย์อ่ะบอกให้ ครับผมเอาให้มันเต็ม5ข้อนี้ครับผมเพราะฉะนั้น แล้วก็เริ่มค่อยๆประดิษฐ์ประดอยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆผมวิหารสีเข้ามาจัดหนักอีก เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเริ่มที่จะไม่หมั่นไส้คนอื่นเห็นหน้าแม่หมั่นไส้มันเหมือนเหลือเกินนะเนี่ย ครับผมครับเกินหน้าเกินตาอย่างนี้ตัดทิ้งตัดอารมณ์นั้นทิ้งแล้วโอ้โหคิดในแง่ลบเขาจะมาทำร้ายเรา เขาจะมาใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งเรามันต้องมาร้ายแน่ๆตัดอารมณ์นี้ทิ้งไปครับผมนั้นท่านอยากบารมีเต็มเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านบุญกุศลวาสนาตัดอารมณ์ใครจะมาทำร้ายใครมาใส่เราอยู่ของเรา ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างท่านได้ริเริ่มต้นนะผมในโชคชะตาโดยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรในปีนี้ บอกได้เลยว่าสิ่งใดก็ฉุดท่านไม่อยู่ ครับขอทำนายว่าท่านจะมีเงินแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานะผมจนท่านรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่มีค่าสำหรับท่าน นะผมมันสิ่งที่มันมีค่าที่สุดมันอยู่ที่ใจของท่านนั่นเอง นะครับคำว่าพอและพลังอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะว่าท่านลงมาจากมนุษย์ไอ้ปัญญาจากเทวดาลงมาเป็นมนุษย์ไม่ใช่เป็นเทวดาไปสู่อสุรกายสัตว์เดรัจฉานครับผมเพราะว่า ลงมาเพื่อสร้างบารมีไม่ใช่ลงมาเพื่อ เสวยกรรมเก่าครับผมเพราะฉะนั้นท่านสร้างบุญบารมีวาสนาเส้นลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจทำนายแบบนี้ นะครับผมในเมื่อโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรครับอัศวินขี่ม้าถือดาบ นะครับผม อยากจะทำเสียงมาทำไม่เป็น โอ้เดี๋ยวมันพร้อมที่จะไฟอ่ะมันพร้อมที่จะสู้ ผมเพราะฉะนั้นท่านพร้อมที่จะไฟต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมแข่งแย่งชิงดีก็เข้ามาสิครับ ต้องสู้นะ ท่านอย่าคิดว่า ฉันโดนมาตลอดฉันจะยอม โอ้ยไม่ใช่เราไม่ใช่พ่อพระ เราไม่ใช่แม่พระ ใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ ครับผมทำมาก็ทำกลับนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ได้ไปสนใจไงว่ามันมาทางไหนสัมไปทางนั้น ครับผมสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นก็ส่งกลับไปยุ่งไม่ยุ่งเกี่ยวกันเพราะอย่างนี้มันจะต้องเป็นอย่างนั้นไม่งั้นมันก็จะโดนคนกลั่นแกล้งเรื่อยๆนะครับไม่งั้นมันจะโดนคนกลั่นแกล้งเรื่อยๆก็เหมือนกับท่านเป็นนักเรียนที่เรียบร้อยเป็นเด็กเนิร์ดแล้วกันก็โดนเขาเอาดินสอแทงเรื่อยๆจิ้มจิ้มเรื่อยๆแล้วท่านไม่สู้อ่ะ ลองตะคอกสักทีนึงครับผมเผื่อเขาจะหยุดครับผมถ้าเขาไม่หยุดมันก็เจอพวกเกเร มันก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยท่านจะยอมไหมล่ะเพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวแต่ยังไงมันก็ฉุดดวงชะตาท่านไม่อยู่ขอทำนายว่าเทวดายังฉุดไม่อยู่ คนมันจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคนมันจะเป็นเศรษฐีเงินล้านมันคือดวงชะตาของสายลายมือกาบาทในปีนี้ครับผมท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับกดถูกใจ Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้หมอซันด้วยนะครับครับแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับสวัสดีครับ